สอนหลานด้วยใจเมตตา ในโลกนี้ไม่มีสมบัติใดที่ประเสริฐเท่ากับธรรมะในใจคน และไม่มีการถ่ายทอดใดที่จะทรงคุณค่าเท่ากับการปลูกฝังความดีให้คนรุ่นหลัง การสอนหลานด้วยใจเมตตาคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมลงในผืนดินใจของเด็ก ด้วยความอ่อนโยนมุ่งหวังให้เขาเติบโตเป็นคนดีมีปัญญาไม่หลงทางในโลกที่แปรปรวน เมตตาคือหลักฐานของการสอนที่แท้จริง คำว่าเมตตาไม่ใช่แค่การรักหรือเอ็นดู แต่เป็นภาวะของใจที่หวังให้ผู้อื่นเป็นสุขอย่างจริงใจ ไม่มีเงื่อนไขเมตตาจึงไม่ใช่การตามใจหลาน ไม่ใช่การให้ทุกอย่างที่เขาอยากได้แต่คือการใส่ใจสอดส่อง แนะนำในทางที่ดีด้วยความสงบเย็นและสม่ำเสมอ เด็กนั้นเปรียบเสมือนผ้าขาวหากผู้ใหญ่ใช้มือที่เปื้อนโทสะโลภะหรืออัตตาแตะต้อง ก็จะทำให้ผ้าขาวเปื้อนเสียตั้งแต่ยังไม่ทันใช้งาน การสอนด้วยเมตตาคือการล้างมือของเราให้สะอาดก่อนแล้ว จึงแตะผ้าขาวผืนนั้นอย่างทนุถนอม สอนด้วยใจไม่ใช่สอนด้วยเสียง หลายครั้งที่ผู้ใหญ่เข้าใจผิดว่า สอน คือการพูดพร่ำบ่นหรือดุด่า ทั้งที่แท้จริงแล้วการสอนที่ลึกซึ้งที่สุดคือการเป็นแบบอย่าง การที่หลานเห็นเราทำดีเห็นเรามีวาจาสุภาพเห็นเราวางใจอย่างสงบเมื่อเจอปัญหา เหล่านี้แหละคือการสอนโดยไม่ต้องพูด ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือธรรมะแต่อยู่ในการใช้ชีวิตของผู้ใหญ่ ถ้าเรายังโกรธง่ายเหนื่อยง่ายโลภง่ายแล้วสอนให้หลานใจเย็น มีวินัยก็เปรียบเหมือนเราสอนให้เขาข้ามฝั่ง โดยที่เราเองไม่ยอมลงเรือ เมตตาคือการรู้จังหวะปล่อยและจังหวะพาเดิน การมีเมตตาไม่ใช่การควบคุมชีวิตหลานแต่คือการรู้ว่าเมื่อไรควรจับมือไว้ และเมื่อไรควรปล่อยให้เดินเองสอนเขาให้รู้จักผิดถูก แต่ก็ให้พื้นที่ให้เขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเมตตาจึงต้องมากับปัญญา รู้จักวางใจไม่กังวลเกินจำเป็นไม่ยัดเยียดแนวคิดหรือความฝันของเราลงไปในชีวิตเขา ธรรมะในใจหลานเริ่มจากธรรมะในใจเรา หากเราฝึกตนเองให้ใจสงบอดทนเข้าใจชีวิตมากขึ้น เราก็จะถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติบางครั้งคำพูดเพียงคำเดียวจากใจที่มีธรรม อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตเด็กคนหนึ่งไปตลอดกาล การสอนด้วยเมตตาจึงไม่ใช่การหวังผลระยะสั้นว่าเขาจะเป็นอย่างไรในวันนี้ แต่คือการวางเมล็ดไว้ในใจเขาเพื่อวันหนึ่งเมื่อเขาต้องเผชิญชีวิตด้วยตัวเอง เขาจะมีธรรมะเป็นแสงสว่างนำทาง เมตตาคือดินดี ปัญญาคือเมล็ดพืช ความอดทนคือการรดน้ำ และเวลาคือแสงแดด หากเราสอนหลานด้วยเมตตาวันหนึ่ง เขาจะงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงาแก่โลกต่อไป ในทุกยุคทุกสมัยคนเฒ่าคนแก่ที่ผ่านโลกมานานย่อมรู้ดีว่าสิ่งใดในชีวิตนั้นเที่ยง และสิ่งใดแปรเปลี่ยนได้ง่ายดายดังเงาเคลื่อนไปตามแสงแดดสมบัติเพชรนิลจินดา เงินทองบ้านช่องแม้จะมีค่าในสายตาโลกแต่สุดท้ายก็เหลือเพียงสิ่งเดียวที่ติดตัวเราไปได้ และส่งต่อได้จริงคือ ความดีและธรรมะในใจ การสอนหลานด้วยใจเมตตาจึงเป็นมรดกทางใจที่สูงค่าไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่ใช้ความเข้าใจความอดทนและหัวใจที่เปี่ยมด้วยความปรารถนาดี เริ่มที่ใจเราก่อนจะไปถึงใจเขา ก่อนจะไปปลูกฝังอะไรในใจของหลานเราต้องกลับมาทบทวนดูใจตนเองก่อนว่า เราสงบพอไหมเย็นพอไหม หรือเรายังเต็มไปด้วยความหงุดหงิด ความคาดหวังและความอยากให้เขาเป็นในแบบที่เราต้องการ ธรรมะนั้นไม่ใช่ของที่เรายกขึ้นมาสอนคนอื่นอย่างเดียว หากแต่ต้องฝังรากไว้ในตัวเอง ก่อนสอนหลานไม่ใช่แค่บอกเขาให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่า เราใช้ธรรมะอย่างไรในชีวิตประจำวัน เราอาจไม่ต้องพูดคำว่า ธรรมะ บ่อยๆ แต่เพียงแค่เขาเห็นว่ายายทนร้อนได้โดยไม่หงุดหงิด เห็นว่าตาฝึกใจให้เย็นเมื่อเจอเรื่องไม่ถูกใจหรือเห็นว่า เรายอมเสียสละเพื่อคนอื่นโดยไม่หวังผล นั่นแหละคือธรรมะที่สอนใจเขาโดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำ ความเมตตาไม่ใช่การตามใจ มีหลายคนเข้าใจผิดว่าเมตตาคือการให้ทุกอย่างที่เด็กอยากได้ หรือการไม่กล้าตักเตือนเวลาเด็กทำผิดแท้จริงแล้ว เมตตา คือการอยากให้เขาเป็นสุขและสุขที่แท้จริงนั้น เกิดจากความเข้าใจถูกต้อง และมีจิตใจดีไม่ใช่สุขจากการได้สิ่งที่อยากได้เพียงชั่วครู่ การสอนด้วยเมตตาคือการกล้าพูดในสิ่งที่จำเป็นแม้มันจะขัดใจเขาในตอนแรก แต่เราทำไปเพราะรู้ว่าในระยะยาวมันจะช่วยเขาให้แข็งแรงจากข้างใน เหมือนกับหมอที่ให้ยาขมเพราะหวังให้คนไข้หาย ไม่ใช่ให้แต่อาหารหวานจนสุขภาพพัง หลานบางคนอาจเถียงบ้างดื้อบ้างแต่ถ้าเราสม่ำเสมอไม่ใจร้อน ไม่ใช้อารมณ์ แต่ใช้เมตตาและเหตุผลบวกกับความรักที่เขาสัมผัสได้เขาจะค่อยๆเรียนรู้และเห็นค่าของสิ่งที่เราสอนในวันหนึ่ง เด็กไม่ใช่กระดานเปล่าแต่คือเมล็ดที่กำลังงอก ธรรมชาติของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนร่าเริงบางคนขี้อายบางคนเข้าใจง่าย บางคนต้องอธิบายหลายรอบการสอนด้วยเมตตาคือการมองให้เห็นว่า แต่ละคนมีพื้นฐานใจแบบไหน แล้วเลือกวิธีสื่อสารที่สอดคล้องกับจิตใจเขา อย่าพยายามเขียนทุกอย่างตามแบบของเราเองจนลืมฟังว่าเขาอยากเรียนรู้อย่างไร ความเมตตาคือการเคารพในความเป็นเขาแต่ก็ไม่ปล่อยปละละเลยคือดูแลด้วยใจอ่อนโยนแต่มั่นคง จงเป็นที่พักใจไม่ใช่แหล่งความกลัว ในโลกที่วุ่นวายเด็กก็มีความกดดันในแบบของเขา มีเรื่องมากมายที่เขาไม่เข้าใจและยังไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรถ้าเขารู้ว่าเมื่อเขาเหนื่อย เมื่อเขาท้อเมื่อเขาสับสน เขาสามารถมานั่งข้างๆเราพูดคุย เปิดใจ หรือแม้แต่นั่งเงียบๆโดยที่เราจะไม่ดุด่าไม่ตำหนิ นั่นแหละคือการสอนด้วยเมตตาที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะเราไม่ใช่แค่คนที่บอกเขาว่าอะไรถูกหรือผิดแต่คือที่พักใจ ที่เขากลับมาได้เสมอเมื่อโลกภายนอกทำให้เขาสั่นคลอน สอนให้เป็นคนดีมากกว่าคนเก่ง เราทุกคนล้วนอยากให้หลานประสบความสำเร็จมีการศึกษาดีมีอาชีพมั่นคง แต่ถ้าเขาเก่งมากจนลืมเห็นใจคนอื่นลืมแบ่งปัน หรือมีความทุกข์เพราะจิตใจไม่มั่นคงแล้วสิ่งที่เขามีอยู่จะมีค่าเพียงใด สอนให้หลานเข้าใจคุณค่าของความพอเพียงความซื่อสัตย์ความอ่อนน้อม และความกตัญญูสิ่งเหล่านี้คือรากแก้วของคนดีเป็นหลักธรรมที่ไม่มีวันตกยุค และเมื่อเขายืนอยู่บนพื้นฐานนี้ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเขาก็จะไม่หลงทางง่ายๆ สอนหลานด้วยใจเมตตาคือการให้มากกว่าคำพูดแต่เป็นการให้ชีวิต ให้ความเข้าใจให้ทิศทางเป็นการวางรากฐานให้เขารู้จักธรรม รู้จักตนรู้จักโลกและรู้จักปล่อยวางเมื่อถึงเวลา ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือหนังสือธรรมะ แต่ซ่อนอยู่ในสายตาที่กรุณาคำพูดที่อ่อนโยน และใจที่พร้อมจะให้อภัยและเข้าใจในความเป็นมนุษย์ เมตตาไม่ใช่แค่ความรักแบบโลกโลก แต่คือแสงสว่างจากภายในที่ส่องนำรุ่นหลังไปในทางที่ควร หากเราเริ่มสอนด้วยเมตตาตั้งแต่วันนี้วันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเราแก่เฒ่าลง เราอาจไม่ต้องสั่งสอนอีกเลย เพราะหลานจะจำได้ด้วยใจว่า เราคือแบบอย่างของความดีที่งดงามที่สุด แม้วันเวลาจะผันผ่านโลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด แต่หัวใจของความเป็นมนุษย์ยังคงเหมือนเดิมเสมอ คือโหยหาความรักความเข้าใจและการยอมรับจากคนที่เขาเชื่อใจ สำหรับเด็กคนหนึ่ง หลานของเราเขาอาจยังไม่รู้จักคำว่าธรรมะ แต่เขาสัมผัสได้ถึงความเมตตาจากสีหน้าท่าทีและการกระทำของเราได้อย่างลึกซึ้ง เมตตาคือความเข้าใจไม่ใช่ความสงสาร บ่อยครั้งที่เรารู้สึกสงสารหลานเวลาเขาลำบากท้อแท้หรือเรียนไม่ทันเพื่อน เราอาจเผลอปกป้องเขามากเกินไปทำแทนคิดแทนตัดสินใจแทน เพราะหวังว่าเขาจะไม่ต้องเจ็บแต่แท้จริงแล้วความสงสารที่ไม่มีปัญญาอาจทำร้ายเขาโดยไม่รู้ตัว เมตตาที่แท้คือการเข้าใจว่าทุกคนต้องเติบโตผ่านบทเรียนของตัวเอง บางบทเรียนอาจเจ็บบางอย่างอาจเหนื่อย แต่ถ้าเรายืนเคียงข้างเขาด้วยใจที่อ่อนโยน ไม่ผลักเขาไปข้างหน้าแต่ก็ไม่ดึงเขาไว้ข้างหลัง เขาจะได้เรียนรู้วิธีลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองนั่นแหละคือการสอนที่ยั่งยืนที่สุด พูดให้น้อยฟังให้มาก การสอนด้วยใจเมตตาไม่ใช่การพร่ำบ่นหรือพูดยาวเป็นชั่วโมง เพราะใจของเด็กไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่าที่เราจะใส่คำพูดลงไปได้เรื่อยๆเด็กบางคนฟังไม่ใช่ด้วยหู แต่ฟังด้วยความรู้สึกถ้าเขารู้ว่าเรารักและหวังดีจริง เขาจะรับฟังแม้เพียงคำพูดสั้นๆ ลองหยุดพูดแล้วฟังเขาให้มากขึ้น เราจะเห็นว่าเด็กก็มีโลกของเขา มีความคิดความรู้สึกความกลัวและความหวังของเขาถ้าเขารู้ว่าเรารับฟังด้วยใจ ไม่ตัดสินไม่ขัดไม่รีบสอนเขาจะค่อยๆเปิดใจแล้ว วันหนึ่ง เขาจะฟังเราโดยที่เราไม่ต้องบังคับ ใช้ธรรมะเป็นแนวทางไม่ใช่ข้อบังคับ บางครอบครัวใช้ธรรมะเป็นคำสั่งเช่น ห้ามทำแบบนี้บาปนะ หรือ ต้องทำแบบนั้นเพราะเป็นกุศล ซึ่งในระดับหนึ่งอาจเป็นแนวทางเบื้องต้นที่ดี แต่หากไม่มีความเข้าใจประกอบเด็กอาจรู้สึกว่าธรรมะคือกรอบที่จำกัดไม่ใช่แสงที่นำทาง เราควรยกธรรมะมาเล่าให้เขาฟังในรูปแบบของเรื่องราวหรือประสบการณ์เช่น เมื่อก่อนยายเคยโกรธง่ายนะแต่พอหัดหายใจลึกๆและให้อภัย ใจก็เบาขึ้นเยอะเลย หรือตาเคยลองใจเย็นกับหลานดูครั้งหนึ่งนะแล้วเห็นว่า หลานฟังมากกว่าตอนตาโมโหซะอีก การพูดด้วยประสบการณ์จริงจากใจไม่ใช่การสั่งสอนจากตำรา จะช่วยให้หลานรู้สึกว่าธรรมะนั้นจับต้องได้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง บ่มเพาะใจไม่ใช่เร่งรีบ การสอนธรรมะให้หลานไม่ใช่การแข่งขัน ไม่ใช่การตั้งเป้าว่าเขาต้องเข้าใจธรรมภายในกี่วันกี่เดือนแต่คือการบ่มเพาะใจ เหมือนปลูกต้นไม้ต้องค่อยๆรดน้ำพรวนดินบางวันแดดแรงบางวันฝนตก แต่ถ้าเราดูแลด้วยใจไม่ขาดสายวันหนึ่ง ต้นกล้าก็จะแตกยอดโตขึ้นแข็งแรงด้วยตัวของมันเอง บางครั้งหลานอาจไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดในวันนี้แต่หากเราทำด้วยความเมตตาอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งเมื่อเขาโตพอเขาจะย้อนกลับมาเข้าใจและสำนึกถึงสิ่งที่เราเคยให้ไว้ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินแต่พร้อมผลิออกเมื่อถึงเวลา สืบต่อธรรมะแบบไม่ขาดสาย ในครอบครัวไทยที่ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่สายธารของธรรมะยังคงไหลต่อได้ไม่ขาด เราอาจไม่สามารถฝากสมบัติจำนวนมากไว้ให้หลานได้แต่ถ้าเราฝากธรรมะ ฝากความดีฝากแบบอย่างที่มีเมตตาเอาไว้ในใจเขา นั่นคือมรดกที่ไม่สูญหายไม่เสื่อมค่าไม่เปลี่ยนตามกาลเวลา ธรรมะจากใจเราอาจกลายเป็นต้นทุนชีวิต ให้เขาเดินทางได้อย่างมั่นคงในโลกอนาคต เพราะเมื่อเขามีใจที่มั่นมีเมตตามีสติเขาก็พร้อมเผชิญทุกสิ่ง โดยไม่หวั่นไหวเกินไป รักแบบไม่ครอบงำสอนแบบไม่บังคับ ในความรักของผู้ใหญ่ต่อหลานมักซ่อนความคาดหวังไว้โดยไม่รู้ตัว เรารักเราหวังดีเราอยากให้เขาเป็นคนดีมีอนาคตมีความสุข และไม่ลำบากอย่างที่เราเคยผ่านมาความหวังดีนั้นแม้จะมาจากใจบริสุทธิ์ แต่หากแสดงออกด้วยความเร่งรัดกำหนดกรอบ หรือบังคับใจเด็กโดยไม่รู้ตัวความรักนั้นก็อาจกลายเป็นพันธนาการ รักด้วยเมตตาไม่ใช่ความยึดมั่น รักหลานแบบมีเมตตาคือการรักโดยไม่ยึดถือว่าเขาต้องเป็นอย่างที่เราคิด ไม่ใช่รักแบบอยากให้เขาเดินตามเส้นทางของเราไม่ใช่รักแบบเจ้าของที่คอยบงการทุกก้าว แต่เป็นรักแบบผู้ประคองที่พร้อมจะยืนอยู่ข้างๆให้กำลังใจแต่ไม่แทรกแซงชีวิตเกินควร เมตตาที่แท้ไม่ใช่การยึดไม่ใช่การกำหนดความสำเร็จไว้ล่วงหน้าให้เขาต้องเดินตาม แต่คือการให้พื้นที่ให้ความเข้าใจและให้อิสรภาพแก่จิตวิญญาณของเด็กได้เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ เด็กมีทางของเขาเรามีหน้าที่แค่ส่องไฟ บางครั้งเรามองว่าเด็กยังเล็กยังไม่รู้จักโลกเราจึงอยากปกป้อง อยากบอกเขาว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่ในความเป็นจริง เราไม่สามารถเดินไปแทนเขาได้ตลอดชีวิต สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือถือโคมไฟ ให้เขาเห็นทางไม่ใช่ดึงเขาไปตามทางที่เราวางไว้ การบังคับอาจทำให้เขาเชื่อฟังในระยะหนึ่งแต่จะไม่ทำให้เขาเติบโตเป็นคนมีสติมีปัญญาและมีจิตใจอิสระ ธรรมะสอนให้ปล่อยวางแม้แต่ความรักของเราเอง หากเราฝึกใจให้รู้เท่าทันความยึดมั่น ฝึกปล่อยความคาดหวังแล้วเปลี่ยนเป็นความเข้าใจแทน เราจะรักหลานได้อย่างไม่ทุกข์และเขาก็จะรู้สึกว่าเขารักเราได้อย่างไม่อึดอัด ไม่ใช่ทุกความรักจะกลายเป็นความสุข มีหลายครอบครัวที่ผู้ใหญ่รักหลานมาก แต่ความรักนั้นกลับทำให้หลานกลัว ไม่กล้าพูดไม่กล้าเป็นตัวเอง เพราะกลัวผิดหวังกลัวถูกตำหนิหรือกลัวไม่เป็นที่รัก หากเรารักอย่างมีเมตตาเราต้องสร้างบรรยากาศที่หลานรู้ว่า เขาทำผิดได้เราจะไม่ตีตราเขาว่าเป็นเด็กไม่ดี เขาเหนื่อยได้เราจะไม่เร่งให้เขาต้องเข้มแข็ง เขาเศร้าได้เราจะไม่พูดว่า เรื่องแค่นี้ทำไมต้องร้องไห้ แต่เราจะรับฟังเขาด้วยความเข้าใจไม่ใช่แค่สั่งสอน หรือให้คำตอบ แต่พร้อมนั่งอยู่ข้างๆให้เขาได้เป็นตัวเขาเองอย่างปลอดภัย สอนด้วยความไว้วางใจไม่ใช่ความระแวง ในโลกที่เต็มไปด้วยความกลัวเราอาจเผลอระแวงว่าเด็กจะหลงผิด จะเจอสิ่งล่อลวงหรือเลือกทางที่ผิดจนกลายเป็นการควบคุมและตำหนิบ่อยเกินไป ทั้งที่จริงแล้วสิ่งที่เด็กต้องการไม่ใช่ความระแวง แต่คือความไว้วางใจ เมื่อเขารู้ว่าเราวางใจในตัวเขาเชื่อว่าเขาเรียนรู้ได้เติบโตได้ เขาก็จะอยากพิสูจน์ความไว้วางใจนั้น ด้วยการทำสิ่งดีๆมากกว่าทำสิ่งที่ซ่อนเร้น การไว้วางใจคือการส่งสัญญาณว่า ยายเชื่อว่าหนูมีหัวใจดีพอที่จะตัดสินใจเองได้ ตาเชื่อว่าหลานจะเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ นี่คือคำสอนเงียบๆที่ทรงพลังที่สุด เมื่อเรายอมรับเขาเขาจะกล้าเติบโต เด็กคนหนึ่งจะกล้าคิดกล้าฝันกล้าทำดีและกล้าทำผิดเพื่อเรียนรู้ได้ ก็เมื่อเขารู้ว่ามีใครสักคนยอมรับในความเป็นเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อเราสอนเขาด้วยใจเมตตาเราจะไม่ตัดสินเขาด้วยมาตรฐานของผู้ใหญ่ แต่จะเข้าใจว่าเด็กก็มีวิถีของเขามีจังหวะเติบโตที่ไม่เหมือนกัน เราไม่ต้องดึงให้เร็วไม่ต้องดันให้สูงแค่ค่อยๆพาเขาเดินอย่างมั่นคง รักแบบไม่ครอบงำคือรักที่ปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขา สอนแบบไม่บังคับคือสอนด้วยใจที่ไว้วางใจในความดีที่มีอยู่แล้วในตัวเด็ก ธรรมะในครอบครัวไม่ใช่สิ่งใหญ่โต แต่อยู่ในการยิ้มให้อภัยอยู่ในการรอคอยด้วยใจเย็น อยู่ในคำพูดที่ว่าไม่เป็นไรลองใหม่ได้นะ และอยู่ในแววตาที่สื่อว่าไม่ว่าอย่างไรยายก็อยู่ตรงนี้เสมอ ให้โอกาสหลานได้ล้มเพื่อเรียนรู้การลุก ในชีวิตไม่มีใครไม่เคยล้มทุกคนต้องผ่านความผิดพลาดผ่านความเจ็บปวด ผ่านความล้มเหลวเพื่อเรียนรู้และเติบโตหลานของเราเองก็เช่นกันการล้มไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นธรรมชาติของชีวิตที่ช่วยให้เขาเข้าใจตัวเองและโลกมากขึ้น การล้มคือบทเรียนที่มีคุณค่า เมื่อลูกหลานล้มเรามักจะรู้สึกเจ็บแทนอยากปกป้อง อยากช่วยให้รอดพ้นจากความเจ็บนั้นอย่างรวดเร็ว แต่หากเราคอยปัดกวาดปัญหาแทนเขาตลอดเวลา เด็กจะไม่มีโอกาสเรียนรู้วิธีแก้ไข ไม่รู้จักความอดทน ไม่รู้จักความพยายามที่แท้จริง ธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่าทุกข์เป็นครูที่ดีที่สุด ความล้มเหลวจึงเป็นครูที่มีค่าที่สุด เพราะมันทำให้เรารู้จักใจตัวเองว่า ทำไมเรารู้สึกเจ็บ ทำไมเรารู้สึกท้อและจากนั้น เราจึงค่อยๆหาทางออกเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นอีกครั้งอย่างมั่นคง การให้โอกาสหลานล้มคือการให้เขาได้สำรวจโลกด้วยตัวเอง ได้รู้จักความแข็งแรงในใจ ได้รู้จักความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นแม้ล้มบ่อยครั้ง อยู่ข้างๆแต่ไม่ก้าวแทน การสอนใจเมตตาที่ลึกซึ้งคือการเป็นเพื่อนร่วมทางมากกว่าผู้ควบคุม เมื่อหลานล้มเราไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาแทนไม่จำเป็นต้องพูดว่าอย่าทำอย่างนี้อีกเสมอไป แต่ให้เราคอยอยู่ข้างๆรับฟังเรื่องราวความรู้สึกของเขา ให้กำลังใจในวันที่เขารู้สึกท้อพร้อมที่จะจับมือเขาแต่ไม่ลากเขาเดินไป การจับมืออย่างอ่อนโยนคือการส่งสัญญาณว่า ยายไม่ทิ้งหนูนะ แต่หนูต้องเป็นคนลุกขึ้นเอง สอนให้รู้จักความอดทนและความเมตตาต่อตัวเอง เด็กหลายคนเมื่อเผชิญความล้มเหลวอาจรู้สึกท้อแท้โกรธตัวเองรู้สึกผิด ลองสอนหลานให้รู้จักเมตตาต่อตัวเอง ด้วยเช่นกันคือการให้อภัยตัวเองในวันที่ผิดพลาด และให้กำลังใจตัวเองเหมือนที่เราทำ ธรรมะสอนให้เรามีความเมตตาในใจต่อตัวเองมากพอ ที่จะไม่จมอยู่กับความผิดพลาดและพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การล้มของหลานคือครูที่ดีที่สุด เราให้โอกาสเขาล้มและลุกเองเพื่อสร้างใจที่เข้มแข็งและมีปัญญา เราเป็นที่พักใจไม่ใช่ผู้แก้ปัญหาทุกอย่าง และเราสอนเขารักตัวเองอย่างเมตตาในวันที่ชีวิตไม่สมหวัง หนึ่งในบทเรียนธรรมะที่สำคัญและลึกซึ้งที่สุดที่เราสามารถถ่ายทอดให้หลานได้คือคำว่า พอ คำสั้นๆแต่มีพลังมหาศาลคำนี้ไม่ใช่แค่การหยุดความต้องการเท่านั้น แต่คือการเข้าใจความพอดีของชีวิตและความสุขที่ไม่ต้องมาจากการได้มากหรือมีมาก ความหมายของ พอ ในชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเร่งรีบเด็กและคนรุ่นใหม่มักถูกกระตุ้นให้ ต้องมีต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆทั้งในเรื่องการเรียนการทำงานการมีสิ่งของหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ แต่ถ้าเราสอนหลานให้รู้จักคำว่า พอ ด้วยใจเมตตา เราจะช่วยให้เขาได้หยุดพักหายใจลึกๆแล้วพิจารณาว่า จริงๆแล้วสิ่งไหนคือสิ่งที่จำเป็นจริงๆสิ่งไหนคือสิ่งที่ทำให้ใจสงบและมีความสุขจริงๆและสิ่งไหนที่เป็นแค่ความอยากได้อยากมีที่เพิ่มความวุ่นวายให้ใจ พอใจคือจุดเริ่มต้นของความสุขแท้จริง ธรรมสอนว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกแต่เกิดจากใจที่รู้จักพอใจในสิ่งที่มี เมื่อหลานเข้าใจคำว่า พอ เขาจะเรียนรู้ที่จะไม่กดดันตัวเองหรือเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นจนเกินไป พอ คือการยอมรับชีวิตในปัจจุบันไม่ใช่แค่การยอมแพ้แต่เป็นการตระหนักรู้ว่า เราไม่ได้ขาดแคลนอะไรจนเกินไปและเราสามารถมีความสุขกับสิ่งที่เรามีได้ สอนผ่านชีวิตจริงไม่ใช่แค่คำพูด การสอนคำว่าพอให้ได้ผลดีต้องเริ่มจากตัวเราเองเป็นแบบอย่าง เมื่อหลานเห็นว่าเราไม่วิ่งตามความต้องการมากเกินไปเห็นเรารู้จักพอใจในสิ่งเล็กๆเช่น ความสงบในบ้านความรักในครอบครัวการกินข้าวร่วมกันอย่างอบอุ่น เขาจะซึมซับสิ่งนี้และนำไปใช้ในชีวิตของเขาเอง ธรรมะที่เราสอนจึงไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือชีวิตที่เราแสดงออกให้เห็น พอไม่ใช่การหยุดพัฒนาแต่คือการรู้จักหยุดในเวลาเหมาะสม หลานอาจจะยังมีความฝันอยากประสบความสำเร็จ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นดีมากแต่สิ่งสำคัญคือให้เขารู้ว่า การรู้จักพอคือการรู้จักหยุดพัก ไม่วิ่งไล่ตามจนลืมดูแลใจและร่างกาย ไม่ทิ้งความสุขในปัจจุบันเพื่อความสำเร็จในอนาคตที่ไม่แน่นอน สอนให้หลานรู้จัก balance ชีวิตระหว่างความพยายามและความสงบนั่นคือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตตามธรรมะ คำว่าพอคือกุญแจสู่ความสุขที่แท้จริง เป็นการเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับในสิ่งที่มี ไม่ใช่การหยุดนิ่งแต่เป็นการเดินทางด้วยใจที่สงบและมั่นคง